สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุกุสุกน โอ้ยพ่อยแม่เอ้ย ถ่ายบ่ออก มันสิออกกับบ่ออกพี่น้องเอ้ย เบ่งจนหน้าเหลืองหน้าแดงก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย สิไปไสก็ไปบ่ได้ถ้าแต่สิปวดท้องถ้าสิไปคือยังสิปวดท้อง ถ้าสิบ่ไปก็คือยังสิปวดท้องพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเป็นจังไดเนาะ หาแต่ละหาแต่ละสมุนไพรแต่ละกินแต่ละค่ะพี่น้อง บ่ต้องมาใส่ยุงใส่ยาร้านหมอ เอาเลยพี่น้องตัวนี้รอดก็เอิ้นว่า สมุนไพรชุมเห็ดเทศหรือลับหมื่นหลวงว่าพี่น้องเอ้ยนี่นี่เดี๋ยวเด้อมึงไกลๆมึงไกลๆต้นนี้มุกแต่นายวะเอามาปลูกไว้ เอาใบประมาณนี้พี่น้องนี่ ใบซ้ำนี่เลยใบขนาดนี้ใบบ่อ่อนบ่แก่เอาใบ ที่กำลังนุ่มๆสาวๆนี่กำลังดีแก่เฒ่าก็บ่มีแฮงตัว อ่อนหลายก็บ่มีแฮงบ่มีกำลังกันเอาพอดีกำลังหนุ่มกำลังสาวไว้กำลังคึกคะนอง เพราะฉะนั้นพลังก็หลาย ตัวนี้ล่ะเอาแบบซ้ำนี่พอดีใบมันน่ะ เอาไปเถอะล่ะผิงไฟ ย่างไฟแหมๆหรือสิเอาไป ตากแดดแห้งๆก็ได้ ได้แบบได้หมดสิเฮ็ดจั่งใดถนัดแบบใดก็จัดไปโลด ใส่จักสี่ห้าใบนะพี่น้องเด้อ ใส่จักสี่ห้าใบน้อยๆอันนี้อันนี้เขาเกินเขาเอิ้นกลางมันนี่กลางนี่อันนี้กลางมันนี่ นี่อันนี้เอิ้นกลาง แต่อันนี้เอิ้นใบนี่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อจักสี่ห้าใบซ้ำเนี่ยใบน้อยๆจังซี่เนี่ย ใบซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะ สงเป็นซาก็ได้หรือสิเป็น ต้ม ใส่น้ำเดือดก็ได้ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ถิ่มลงไปพรุบ กินเข้าไปนี่เนี่ย กินกินกินเข้าไปสัก ติดต่อกันสักเจ็ดมื้อเด้อให้หยุดเด้อสมุนไพรให้กินติดต่อกันอย่าติดอย่าสิเกินเพราะว่าเกินแล้วมันสิดื้อยาพี่น้องถ้าดื้อยาแล้วเขาก็สิต้องเพิ่มตัวยานี่เข้าไปอีกก็สิ ก็สิบ่ดีต่อระบบร่างกายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ กินสมุนไพรนี่เขาให้กินประมาณเจ็ดมื้อแล้วก็หยุดไปพี่น้องหยุดไปเจ็ดมื้อแล้วกินเจ็ดมื้อได้เนาะอย่าอย่าต่อเนื่องพี่น้อง หรือว่าเฮาสิ อันออกกำลังกายหรือกินน้ำได้หลายก็สามารถที่จะช่วยได้ไอ้เรื่องกินน้ำยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมานอนตื่นตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยพี่น้องนะ กินน้ำเลยเนี่ยมันสิช่วยให้ระบบขับถ่ายให้ดีที่สุดเลยพี่น้องเด้อแต่ว่ากินน้ำที่มันสะอาดเราก็บ่แม่นน้ำแบบในตู้เย็นนะพี่น้อง ต้องเป็นน้ำที่ธรรมดานะมันก็สิช่วยให้ระบบ ขับถ่ายให้ดีน้ำอีกนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ถ้ามันแบบท้องผูกอีหลีบางคนธาตุแข็งเนาะ ก็สามารถโตใส่ตัวนี้ซุ้มเพเทศเนี่ยหรือลับหมื่นหลวงนี่ ได้คือกันค่ะเป็นบางครั้งคราวเด้อพี่น้องเด้ออย่าใส่ต่อเนื่อง อย่าใส่ต่ออย่าอย่าใช้ต่อเนื่องเพราะว่ามันจะเป็นการแบบดื้อยาใช่ไหมพี่น้องถ้ามันดื้อยาแล้วเขาก็สิต้องเพิ่มตัวยาเข้าไปอีกสิแหม ใส่ได้สักเจ็ดมื้ออาการมันดีขึ้น อันนี้คือแบบว่าอันแบบใส่ชั่วครั้งชั่วคราวแบบเร่งด่วนว่าซั่นเถาะ เนาะเขากลับไป ออกกำลังกายกินอาหารที่มีกากใยดื่มน้ำตอนเช้าเยอะๆแล้วก็ดื่มก่อนนอนด้วยตื่นเช้ามาดื่มน้ำอีกมันจะช่วยให้ กากใยในลำไส้เราเนี่ยมันอ่อนเหลวแล้วก็มันจะได้ออกง่ายนะพี่น้องเด้อ ก็ฝากไว้สำหรับสมุนไพรนะพี่น้องทุกอย่างมันมีโทษและก็มีประโยชน์ มากก็ มีโทษน้อยก็ไม่มีประโยชน์สายกลางดังพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้พี่น้องเอ๋ยดีที่สุด แล้วก็พบกันไหมกับสมุนไพรบ้านๆการเกษตรพี่น้อง สิมี สรรพคุณสมุนไพรตัวใดมาบอกกล่าวกันสิมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเอ๋ย ฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์และอย่ากดแชร์เด้ออย่ากดแชร์เด้อกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อให้เด้อ ช่องสมุนไพรบ้านๆการเกษตรมื้อนี้กะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ